สวัสดีค่ะข้าวตังนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวผัดหมูกันค่ะ วันนี้ข้าวที่เราจะใช้ผัดนะคะ ก็คือข้าวหอมมะลิต้นฤดูค่ะ ข้าวหอมมะลิเนี่ยคือข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยว สี่ถึงหก เดือนของฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ข้าวหอมมะลิต้นฤดูมีสองชนิดค่ะ มีดังนี้ ข้าวหอมมะลิใหม่ สีข้าวมีความขาวใส เมล็ดข้าวยาวเรียว และข้าวหอมมะลิเก่านะคะ เมล็ดข้าวจะไม่ขาวใสเท่ากับข้าวหอมมะลิใหม่ค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้นะคะ ข้าวหอมมะลิต้นฤดูค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูค่ะ แล้วก็เป็นไข่ไก่ของเรานะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีโรยหน้านะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นแครอทค่ะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ตามมาด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอย น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันของเรานั่นเองนะคะ กระเทียมค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยขออนุญาตเปิดเตาก่อนเลย ต่อไปนะคะเราก็จะทำการทอดไข่นะคะ เดี๋ยวข้าวจะใส่น้ำมันลงไปสักนิด วันนี้ไข่ที่ข้าวใช้เนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดสองใบนะคะ ว่ากระทะร้อนไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวข้าวก็จะคนคนไข่ลงด้วย นี่ อันนี้นะคะข้าวก็จะคนไข่ให้มันแตกๆนะเนี่ยตรงไข่แดงอะไรเงี้ย เพราะว่าข้าวไม่ค่อยชอบแบบใส่ข้าวลงไปผัดก่อนเนาะ แล้วแต่คนชอบกินแบบแห้งๆ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยทุกคน อันนี้ขนาดแค่ไข่นะ น่ากินอ่ะ เดี๋ยวอันนี้นะคะข้าวเนี่ยก็จะทำการพักน้องไข่ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอามาใส่ทีหลังค่ะ หอมมาก หน้าตาน่าทานไหมคะ ก็จะทำการพักน้องไข่เขาไว้ก่อน แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนการผัดกันค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดหมูกันเลยดีกว่า ใส่น้ำมันประมาณนึง เดี๋ยวเราจะทำการใส่กระเทียมนะคะ เพื่อให้หอมๆเลยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะทำการใส่หมูเลย เดี๋ยวเราจะผัดให้หมูของเขาเนี่ยสุกก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการใส่ข้าวของเราเลย ข้าวหอมมะลิต้นฤดูค่ะ อ่ะ วันนี้หิวข้าวก็ ใส่ลงไปเยอะๆหน่อย ตัวนี้นะคะแครอทเราจะใส่ลงไปก่อนเพราะว่าน้องเนี่ยสุกยากมากๆนะคะเพื่อสีสันดูดีแล้วมีประโยชน์ด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็นหอมค่ะ ต่อไปจะเป็นมะเขือเทศนะคะ อันนี้ใครที่สะดวกใส่อะไรก่อน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ สามารถใส่ก่อนได้เลย แล้วก็ตามมาด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ นี่เราก็ใส่แล้วแต่รสตามที่เรากินกันเลย และนี่ผงวิเศษนะคะ อันนี้คือขาดไม่ได้เลย อ่า ประมาณนี้ น้ำมันหอยค่ะ นี่ เพื่อความกลมกล่อมอีกนิดนึงนะคะ เราเอาน้ำตาลมาเพื่อเป็นรสชาตินิดๆเนาะใส่ไปนิดนึง และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ นี่เลยค่ะผักชีโรยหน้าปะสีสันได้ประโยชน์ด้วยนี่ล้างมือแล้วนะ ล้างมือแล้ว ยังไม่สุดนะคะ เพราะว่าเราจะลืมน้องไข่ของเราไปไม่ได้ อุ้ยเป็นข้าวผัดแล้วเป็นไง น่าทานมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า คือข้าวเป็นคนติดรสเปรี้ยว เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมความเปรี้ยวให้น้องนิดนึง อืม เสร็จแล้วนะคะ เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านค่ะ แถมยังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ